คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตามผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ
อ่ะโอเคนะครับผมนะก็กราบสวีดัสสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านกันด้วยนะครับผมเนาะเออวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับช่องป่าปอนนะครับทุกคนก็โอเคนะครับวันนี้ผมก็พาทุนมาหนึ่งร้อยนะครับผมเนาะอ่ะโอเครู้เรื่องนะครับ ไม่พูดเยอะนะครับเจ็บคอนะครับวันนี้ก็จะมาขอจัดแบบสวยๆไปเลยแล้วกันนะครับวัยรุ่นอ่ะโอเคนะครับจัดไปนะครับวัยรุ่นเบกกาจูนะครับนะเออ ก็โอเคนะครับวันนี้ก็จะมาขอไล่อย่างละสามสิบรอบแล้วกันนะครับเออ ก็เล่นเป็นเวลาหนึ่งทุ่มสิบห้านะครับวัยรุ่นวันนี้ก็มาไม่ดึกแล้วกันนะครับ ก็ก่อนอื่นนะครับใครที่รับชมคลิปนี้เนาะก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับอ่ะโอเคจัดไปครับผมวัยรุ่นบิ๊กกาจูนะครับนะ โอเคดอกนี้สวยนะครับวัยรุ่นเออเฮ้อมาแบบเต็มคาราเบลนะครับ อ่ะไปดูกันต่อนะครับผม อ่ะโอเคนะครับของที่สวยหน่อยโจะก็ไปดี จัดแบบเต็มคาราเบลนะครับ โอเคสวยงามครับแล้วก็อย่าลืมนะสำหรับใครที่ดูอยู่เนี่ยครับก็ฝากไปกดติดตามช่องสำรองอื่นๆของผมด้วยนะครับนะเออใครที่ยังไม่ได้ไปกดติดตามช่องสำรองอื่นๆนะครับก็ฝากด้วยนะครับวัยรุ่น แล้วก็ใครที่ยังไม่ได้ไปกดติดตามช่องเกม พี จี นะครับก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับใครอยากดูเกมอะไรนะครับของค่าย พี จี นะครับก็ไปคอมเมนต์ขอกันได้นะครับสำหรับช่องเกม พี จี นะครับผม ก็พิมพ์ไปเลยนะครับ ตามชื่อช่องนี้เลยนะครับพิมพ์ตามชื่อช่องนี้เลยนะครับแล้วก็ใส่ข้างหลังไปด้วยนะครับคำว่า พี จี นะครับวัยรุ่นเออรู้เรื่อง อ่ะโอเคจัดไปครับเอาโบนัสมาสวยงามครับผม อ่ะโอเคนะครับ จัดแบบเต็มคาราเบลเอ้ยโจะเออเฮ้อเฮ้อสวยงามครับผม โอ้โหอะไรวะเนี่ย <laughs> เกินไปกว่านะ <laughs> มาแบบไม่เต็มสูบเลยนะครับเออวัยรุ่นนะ โอ้โหดูมันบักปอบเอ้ย โบนัสอุตส่าห์มานะครับทุกคนโอ้โหพันได้แบบ สุดยอดมากนะครับอ่ะโอเคไม่เป็นไรนะครับไปเดินต่อเลยนะครับผม โอ้โหเอาเรื่องนะครับว้าวรัวๆเอาเรื่องนะครับผม <laughs> โอ้เกินไปวะนะ อ่ะโอเคนะครับไปดูกันต่อนะครับผมวัยรุ่นโอ้โห อะไรครับเนี่ย โอเค โอ้โห โอเคจัดแบบเต็มคาราเบลนะครับผม <laughs> สวยพี่สวยนะครับ อ่ะโอเครู้เรื่องนะครับจัดไปวัยรุ่นบิกาจูนะครับผม อ่ะโอเคนะครับสวยงามครับ อ่ะไปดูกันต่อนะครับผมวัยรุ่นเออ โอเคสวยพี่สวยโอ้โหไม่ต่อนะครับ คือไม่คอมโบต่อเลยครับโอ้ยเกินไปงวดนะเกินไป <laughs> อะไรครับเนี่ย อ่ะจัดแบบโจ้ปลืมๆนะครับ ไม่รู้ว่าอะไรจะมาเจมๆโอ้ยโอ้ยบักปอบเอ้ย <laughs> เกินไป เอาสวยงามครับ อ่ะโอเคนะครับผม ขอสวยๆขอสวยๆ <laughs> เต็มคาราเบลนะครับ อ่ะโอเคนะครับจัดไปวัยรุ่นพิกาจูโอ้โหโอ้โหว้าวรัวๆเลยนะครับวัยรุ่นนะ <laughs> ว้าวรัวๆเลยนะครับผม เอ้ยเกินไปนะครับนะ เอาสวยดอกนี้เออ <laughs> มาจนได้นะครับบิ๊กวินนะครับผมวัยรุ่นเออ อ่ะโอเครู้เรื่องนะครับเอาเอาเข้าไป <laughs> อะไรกันครับเนี่ย อ่ะโอเคนะครับ โจ๊ะเข้าไปดีสวยสวยเลยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่นะครับอ่ะโอเคนะครับจัดแบบเต็มคาราเบลนะครับวัยรุ่น <laughs> โอเคนะครับเออสวยงามอยู่นะครับวัยรุ่นนะเออ ถือว่ามาแบบเต็มสูบนะครับผม ก็อย่าลืมนะใครดูมาถึงตอนนี้นะครับก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับเออแล้วก็ฝากไปกดติดตามช่องเกม พี จี ด้วยนะครับวัยรุ่นนะก็พิมพ์ไปเลยนะครับตามชื่อช่องนี้เลยนะครับแล้วก็ใส่ข้างหลังไว้ด้วยนะครับคำว่า พี จี นะครับก็โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไม่ไปต่อแน่นอนนะครับเนาะก็ขอตัวลาไปก่อนดีกว่านะครับวัยรุ่นก็เจอกันใหม่นะครับคลิปวิดีโอหน้าเด้อทุกคนบ๊ายบายครับผมจุกลูหวานเจี๊ยบเออ